ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาถึง EP 3 นะคะ หลังจากที่ออกมาจากไกรังเงอะนะคะ เรามาเที่ยวโอเลซุนกันนะคะ จากไกรังเงอะมาโอเลซุนเนี่ยเราขับมาแค่ 2 ชั่วโมง 2 หรือ 3 ชั่วโมงเนี่ยแหละก็ถึงละ เนี่ยค่ะก็คือในตัวเมืองโอเลซุนนะคะ จะมีร้านอาหารนั่งดื่ม แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ในเมืองนะคะ หลังจากที่เราไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วอ่ะเราก็เลยออกมาเที่ยว เราโชคดีตรงที่ว่าไม่เจอฝนแต่ท้องฟ้าก็ไม่ใสอะแต่มันก็สวยอะก็พยายามอัดคลิปใช้แสงให้มากที่สุดอะเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นความสวยงามของเมืองโอเลซุนนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เราไปเที่ยวเฟียนสตูว่า Viewpoint นะคะ เราขึ้นไปบนนี้แต่จะเป็นจุดเช็คอินที่ popular คือใครไปโอเลซุนก็ต้องไปที่นี่ จะมีบันไดอยู่ทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดคือ 408 ขั้น ก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยเท่าโอนเดเนสที่เราไปเที่ยวที่ไกรังเงอร์กันนะคะ จะไม่เหน็ดเหนื่อยขนาดนั้น แต่ก็โอเคใช้ได้ดูไม่แย่ค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วเฟียนสตูวานะคะบน top ของเฟียนสตูวานะคะ 408 ขั้น วิวโดยรวมที่เราสามารถมองเห็นเกาะของเมืองโอเลซุนนะคะ เราก็เก็บภาพมา บางช่วงเราก็โชคดีคือมีแดด แต่ท้องฟ้าครึ้มๆแต่ก็มีแดด บางช่วงก็แดดหายมีแต่แสงแดด แต่ก็ยังถือว่าโชคดีตรงที่ไม่เจอฝนนะคะ หลังจากที่เราลงมาจากเฟียนสตูวนะคะ เรามาฝากท้องกันที่ร้านเอคอน เพราะที่ร้านเอคอนเนี่ยมีทั้งอาหารยุโรปแล้วก็อาหารไทยนี่คือที่ชอบ <laughs> สามารถนั่งกินกับ สามีได้โดยที่แบบไม่ต้องแยกร้านอะ่ะ เพราะมันมีตอบโจทย์ได้ทั้งเราและก็เขา เราก็เลยเลือกที่นี่นะคะ และเราก็ไปกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ของเมืองโอเลซุนนะคะ ที่นี่แหละจะเป็นแหล่งเรียนรู้เลยสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับว่า หลังจากที่เมืองโอเลซุนถูกเผาไปแล้วเนี่ย การก่อสร้างเมืองใหม่เป็นยังไง มีนัก วิศวกรสถาปัตยกรรมที่เป็นชาวเยอรมันมาช่วยร่วมก่อสร้างบ้านเมืองใหม่ ยังไง ได้รับรูปแบบ ของการก่อสร้างประตูหน้าต่างที่คล้ายๆกับทางแบบเยอรมันเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าคนออกแบบเนี่ยผู้ช่วยร่วมออกแบบได้เป็น สถาปนิกชาวเยอรมันนะคะ แล้วก็จะเป็นให้เราได้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเครื่องประดับ ต่างๆที่เขาใช้ตกแต่งร่างกาย จานชาม ชีวิตความเป็นอยู่ ของที่นั่นเป็นยังไงนะคะ ที่นี่คือชอบมากเลยอะ สวยอะข้างในอยากให้เพื่อนๆที่ไปเที่ยวเมืองโอเลซุนนะคะ ได้แวะเยี่ยมที่นี่นะคะ อยู่ตรงเซ็นทรัมเลยค่ะ หรือว่า center ของเมืองโอเลซุนเลยหาไม่ยากค่ะ มันเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นห้องสมุดอะ หรือมันมีร้านกาแฟอยู่ข้างล่างด้วย แต่พอขึ้นไปข้างบนหรือรอบๆเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะคะ ลืมบอกไปว่าการเข้าชมเราต้องเสียค่าเข้านะคะ แต่จำไม่ได้ว่ากี่โครนอะแต่ก็ไม่ได้มากอะแต่ว่าต้องเสียค่าเข้านะคะ หลังจากที่เราเที่ยวชมเสร็จแล้วเราก็ออก เดินเที่ยวในเมืองอีกสักนิดนึงนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราดีไซน์กันว่าเราจะไปที่เกาะรุนเดอร์นะคะ เพื่อไปดูนกพัฟฟินนะคะ นี่นะคะ ก่อนหน้านี้คือเราออกจากเมืองโอเลซุนเราขับรถกลับโรงแรมนะคะ ไปพักผ่อนนิดนึงเพราะว่าการไปดูนกพัฟฟินเนี่ย นกเขาไม่ได้อยู่ทั้งวัน นกเขาจะเริ่มมากลับมาที่บ้านกลับรังอะ ตั้งแต่6 โมงเย็น เราสามารถดูนกพัฟฟินได้ตั้งแต่6 โมงเย็นไปจนถึงประมาณ3 ทุ่ม นะคะ ก็คือเราสตาร์ทจากโรงแรมประมาณ4 โมงเย็นแล้วขับรถประมาณ2 ชั่วโมงอะเพราะมันต้องขับรถ จากโรงแรมเนี่ยข้ามเกาะอยู่ประมาณ3หรือ4เกาะเนี่ยแหละเพื่อจะไปถึงเกาะรุ่นเด้อ นะคะ บางคนสงสัยว่าจะไปดูนกทำไม <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยนะคะนกพัฟฟินเนี่ยนะเป็นนกที่น่าสนใจมากเลยนะคะแล้วเกาะรุนเดอร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนรวมของการชมนกเลยนะคะแต่จุดเด่นของเกาะรุนเดอร์เนี่ยก็คือมันเป็นเกาะที่นกพัฟฟินเนี่ยเขาจะบินกลับมา ที่นี่เพราะตรงนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่เขาสามารถอาศัยอยู่อาศัยได้เพราะนกพัฟฟินเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ตามหน้าผาหินสูงอะค่ะเนี่ยแหละค่ะเรามาถึงแล้วเกาะรุนเดอร์นะคะ Parkering ตรงนี้เขาก็จะโชว์เราเลยว่าที่เกาะนี้ เราจะพบเห็นนกอะไรได้บ้าง นี่คือ จุดที่เดินไปเลยนะคะเดินไปเรื่อยๆบนเขาอะเพื่อจะไปตรงหน้าผานั่นแหละ ใช้ระยะเวลา ระยะเขาเรียกอะไรอะถ้าประเมิน เป็นนาทีของการเดินไปถึงจุดที่เราชมนกนะน่าจะอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงอะเราใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงวิวสวยค่ะแต่การเดินเนี่ยค่อนข้างจะชันหน่อยนะคะมีทั้งทางลาดทางชัน แต่ก็ได้วิวสวยๆมาความโชคดีคือแดดดี ถึงแม้จะมีเมฆครึ้มๆบ้างแต่ก็แดดดีค่ะแล้วก็ลมไม่ค่อยมีลมด้วย นี่นะคะก็จะมีป้ายบอกเนี่ยถ้าเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บจะเจอพบเห็นนกอะไรได้บ้าง แล้วก็ถ้าเราไปถึงตรงหน้าผาเป็นจุดที่นกพัฟฟินเขาอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เจอเจ้าแกะ3ตัวนี่ <laughs> มันน่ารักดีเลยถ่ายเก็บมานะคะ เนี่ย เรากำลังจะนี่แหละค่ะเรากำลังจะได้เห็นนกพัฟฟินแล้วไม่ใช่ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นอีกนกอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่พัฟฟิน นกพัฟฟินเนี่ยนะคะ พิเศษยังไงนกพัฟฟินเนี่ย เขาจากการสำรวจนะคะเมื่อปี 2558 เนี่ยเขามีรายงานว่าประชากรนกพัฟฟินเนี่ย ลดลงอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วถ้าจะไปดูทาง ไอซ์แลนด์หรือทางรัสเซียเนี่ยก็จะมีนกพัฟฟินเหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วประชากรนกพัฟฟินทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้คือมัน ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็เลยจัดให้นกพัฟฟินเนี่ยเป็นนกที่เข้าข่ายใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ นี่คือทำไมเราถึงอยากมาดูนกพัฟฟินกินปลาลูกปลาเล็กๆอะค่ะเป็นอาหาร แล้วก็ต้องคอยต่อสู้กับ เจ้านกโครเกอร์หรือนกตัวอื่นที่มันใหญ่กว่านี้ พอเขาไปหาอาหารมาปุ๊บพอมาป้อนลูกเขาอะกับรังเนี่ยก็ต้องไปต่อสู้กับเจ้านกตัวอื่นอะที่มันกินอาหารกินปลาเป็นอาหารเหมือนกัน มาแย่งเอาอาหารจากปากเขาไป มันก็เป็นเนื้อหาหรือว่าข้อความที่น่าสนใจในการไปชมนกครั้งนี้นะคะ ถือว่าสนุกมากชอบมากๆ คือทริปนี้นะที่เที่ยวโอเลซุนมาชอบ moment เที่ยวชมนกพัฟฟิน มากกว่า ตรง scene อื่นเลยค่ะ ก็นี่นะคะเจ้านกพัฟฟินแอตแลนติกนะคะ ใครที่ชอบเที่ยวธรรมชาติเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าวิวสวยนะคะ ได้เห็นนกหลายชนิดเลยที่เกาะเนี้ย ถือว่าดีอ่ะคือชอบมากเป็นประสบการณ์ที่เราประทับใจเลยนะคะในทริปนี้ของเรานะคะ และนี่ก็จะเป็นนกโครเกอร์นะคะ ตอนที่เรามาต่อแถวซื้อน้ำดื่ม เราก็เห็นเขานี่แหละมายืนตรงนี้ นี่คือหนังสือที่เราได้ประกอบมานะคะ ว่ามาเที่ยวเกาะรุนเดอร์นี่เราจะได้เห็นนกอะไรบ้างนะคะ การมาเที่ยวโอเลซุนครั้งนี้มานอน 3 คืนนะคะ ก็ได้ประสบการณ์ที่ดี เดี๋ยวก็พบกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ